กลับมาที่ลมหายใจเข้าออก สูดลม ปล่อยลม อมยิ้มเสมอ ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะ สูดลม ปล่อยลม อมยิ้มเสมอ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงของลมหายใจนะ ลมหายใจเรามันก็ไม่เที่ยงนะ มันเข้าแล้วก็ออกมานะ มันออกแล้วมันยัง ถ้ามันออกมามันก็ต้องเข้าไป ไม่งั้นเราจะไม่มีชีวิต เราสูดลมเข้ามันก็ต้องออกมา เพราะว่ามันจะถ่ายเทของเสียออก ตอนสูดเข้านี่เป็นออกซิเจน เป็นลมดีนะ แต่เรา ปล่อยลมออกมาหรือหายใจออกเนี่ย มันจะเป็นลมคาร์บอนไดออกไซด์ มันจะทำให้เรา นะได้ขจัดขัดเกลา นะสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในร่างกายเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เป็นความร้อนเกิน เย็นเกินนะธาตุดินเกิน ธาตุน้ำเกิน ธาตุไฟเกิน ธาตุลมเกิน มันจะขับออกมานะ เนี่ยขับออกมาในลักษณะธาตุดินน้ำลมไฟนั่นเอง ถ้าลูกนะปรับจิตปรับใจตรงนี้ลูกจะไม่ทุกข์เลยในวันวันหนึ่งนะ นี่แหละฝึกไปนะลูกนะฝึกไป อยู่กับลมนั่นเองนะคะ สูดลม ปล่อยลม หรือเขมวท้อง ยืดตัวขึ้น สูดลม ปล่อยลม การสูดลมเบาๆยาวๆลึกๆ แล้วก็กลืนเข้าไปนะ อย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันจะไม่อึดอัดนะคะ เงี้ย สูดเข้าไปให้เต็มที่แล้วก็ปล่อยออกมาอ้าปากซะหน่อย ใหม่ๆต้องฝึกอย่างนี้แหละนะคะ ช่างฝึกอย่างนี้ เพราะว่าเรายังไม่คุ้นชิน แต่นานเข้าไปเนี่ยจะเป็นลมธรรมชาติเลย สติและจิตแล้วก็เห็นอยู่ลมเข้าออกตลอดเวลา ตามเข้าไปข้างในบ้างนะ สติและจิตเรานี่นะตามเข้าไปข้างในบ้าง ถ้าเราอยู่แต่ข้างนอก เดี๋ยวไม่เห็นข้างใน เราก็ตามเข้าไปข้างในว่า นะอวัยวะภายในของเราทำงานเป็นยังไงบ้าง เวลาลมเข้าไป เกิดเวทนาเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นไหม นะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานไหม นะ อวัยวะภายในทำงานปกติอยู่ไหมนี่นะ ให้เราเข้าไปสำรวจตรวจตราตรงนี้เลย นี่แหละเราก็จะเห็นการทำงานนะคะ ของลมหายใจ ตลอดเวลาเลย มันจะเข้ามันจะออกเราก็รู้แล้วล่ะ เริ่มสัญญากับลมแล้วนะ การสัญญากับลมนี่จิตเราว่างนะ เข้าสู่ความว่างความอิสระของจิตนั่นเอง นะ ความว่างมันไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงนะ มันไม่มีปรุงแต่งว่าชอบไม่ชอบนะ มันเป็นความว่างนั่นเอง เหลือมันเป็นพลังงานนะ พระพุทธองค์เรียกว่าพลังงานกาลปะนะคะ พลังงานกาลปะ ก็คือพลังงานนะที่มันมีความละเอียด มีความถี่สูงมาก เป็นพลังพลังงานที่มีคุณวิเศษคือ อันมันเจาะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรานะข้ามภพข้ามชาติเลย ชาติที่แล้วเราจำไม่ได้หรอกนะคะแม้แต่เมื่อวานเราทำอะไรบ้างเราคิดอะไรบ้างเราพูดอะไรบ้างเรายังจำไม่ได้เลย อากาศเดือนที่แล้วปีที่แล้วหรือปีถัดๆไปเรายังจำไม่ได้ แต่ลมหายใจนี่มันจะไปขุดคุยเอาสังขาร บาปอกุศลเจ้ากรรมนายเวรที่เราทำมาแล้วลืมไปแล้วนั่นนะ ออกมานะ ออกมาเลย นะมันจะออกมาเป็นแบบไหนกันแล้วแต่มันเรียกว่าทุกเวทนานั่นเองนะคะส่วนใหญ่สุขเวทนามันจะไม่มีนะมันมีแต่ความทุกข์เพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย นะเนี่ยไม่ว่าอะไรจะผุดขึ้นมานะจะเป็นนะความทุกข์ทรมานเจ็บปวดความร้อนความเย็นความ แข็งของดินน้ำลมไฟความแปรปรวนหรือโรคภัยไข้เจ็บเกิดมาเราก็แค่ยิ้มรับมันนั่นแหละนี่คือการทำงานของลมหายใจ เรื่องราวขึ้นมานะบางทีนะเรื่องเศร้าผุดขึ้นมาเลย นะขณะที่เราเฝ้าดูลมนี่นะ เห็นเรื่องเศร้าการเป็นการตายของญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะผู้ที่ล่วงลับไปผุดขึ้นมา แล้วเราก็ไม่ต้องปรุงแต่งนะ ยิ้มให้มันแล้วก็หยิบมาสูดลมปล่อยลมต่อไปเลยนะคะ สูดสูดลมปล่อยลมตลอดไปไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ หรือว่าจะเป็นนะเรื่องราวต่อสู้ รบทับจับศึกอะไรก็แล้วแต่ เราก็ยิ้มให้มันนะคะมันจะเกิดดับเกิดดับก็เรื่องของมัน อาจจะเห็นภูตผีปีศาจผุดขึ้นมา อาจจะเห็นนะคะศัตรูคู่อาฆาตผุดขึ้นมาก็กลับมาสูดลมปล่อยลมอยู่เสมอนะอย่าไปปรุงแต่งนะ ถ้าปรุงแต่งมันจะเป็นสังขารใหม่นั่นเองนี่แหละ เราปฏิบัติเราอย่าคาดหวังว่าจะให้เห็นสุขเวทนานะมันไม่มีหรอก นะคะมันจะมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเพื่อให้เราอิสระจากทุกข์นั่นเอง พระพุทธองค์บอกว่าถ้าใครนะมองเห็นทุกข์อยู่ตลอดเวลานี่นะ ทุกข์เกิดมันก็ทุกข์ดับไปนั่นนะ นะมองหาอยู่เรื่อยๆนะลูกมองหาทุกข์ให้ทุกข์มันเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับ ถ้าลูกคิดอย่างนี้ตลอดเวลานะนะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลานะ มันทุกข์มันจะหมดไปทีละเล็กทีละน้อยนะ แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บของลูกๆนะคะที่ปรากฏอยู่เนืองๆนะทำไมตั้งแต่เกิดมาจำความได้นะ นะทำไมมีแต่โรคภูมิแพ้ไม่แต่มีแต่โน่นโน่นนี่นี่เกิดกับร่างกายทำไมคนอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะทำไมเราป่วยอยู่เรื่อยๆเลยนี่นะมันเป็นกฎแห่งกรรมนั่นเอง เพราะเราไปทำปาณาติบาตมานะคะเมื่อหลายภพหลายชาติที่แล้วเราจำไม่ได้หรอกนะคะหลายภพหลายชาติมันลืมไปแล้ว นะบางทีก็ถูกเอารัดเอาเปรียบด้านการเงินการทองนี่นะ บางทีก็ถูกเอารัดเอาเปรียบด้านความรู้สึกคู่ครองนอกใจนี่นะ มันจะเกิดอะไรสารพัดประเดประดังเข้ามาเลย นะเรียกว่าทุกอย่างรุมเร้ามานี่นะเพราะว่า เราไปทำผิดศีลผิดธรรมมาตั้งแต่อดีตชาติเลย นะคะชาตินี้เราอาจจะไม่ได้ทำหรอกนะคะแต่ชาติก่อนๆน่ะเราจำไม่ได้เราไปทำมาเราอาจจะมีนะโอกาสได้ทำชั่วนะคะอาจจะเป็น ผู้นำนะครอบครัวหรือผู้นำชุมชนผู้นำ องค์กรใหญ่ๆผู้นำบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสได้ทำชั่วทำอะไรที่ เรานะลืมเนื้อลืมตัวไปนะคะไม่มีสติสัมปชัญญะ มันก็ทำชั่วได้นะคะผิดศีลผิดธรรมได้นั่นแหละ พอเราตายไปแล้วในสิ่งนั้นมันตามมานะ มันไม่ใช่ตายไปกับเรานะ จิตนะจิตของเราบันทึกไว้เลยนะคะเราไปทำชั่วตรงไหนนะจิตใต้สำนึกมันบันทึกไว้เลยนะ นะไม่ว่าจะเป็นโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ นะคะมันข้ามภพข้ามชาติมากับจิตนี่แหละเพราะจิตนี้มันนำมาเกิดนะ ที่มาเกิดคือจิตของเราที่เราสะสมนั่นนะเพราะว่าเรายังไม่สะอาด จิตใครถ้าไม่สะอาดมันจะมาเกิดใหม่เลย ถ้าสะอาดบริสุทธิ์นะคะเข้าสู่พลังงานแห่งความว่าง พลังงานนิพพานแล้วมันจะไม่มาเกิดหรอกนะคะมันก็จะอยู่ทั่วจักรวาลเลย เป็นจิตมีชีวิตชีวามันไม่ได้เรียกจิตนะคะเรียกพลังงานนั่นเองพลังงานอากาศธาตุเป็นอมตะธรรมอมตะธาตุเป็นอมตะอยู่ถาวรเลยทั่วจักรวาลเลยไม่ต้องมาเกิดนะคะการเกิดมันเป็นทุกข์ ถ้าใครไม่เกิดนั่นแหละมันก็เป็นอิสระแล้วนะคะ มันไม่ได้เรียกสุขด้วยนะการเกิดนะสุขก็ไม่ได้เรียกทุกข์ แต่มันมีทุกข์อย่างเดียว ฉะนั้นเราก็ทำจิตทำใจให้สะอาดนะคะเวลาเกิดมาเป็นมนุษย์ อะไรที่เกิดกับเรานะครับจะเป็นเรื่อง ผิดหวังเศร้าสร้อยเหงาหงอยถูกเอารัดเอาเปรียบ นะไม่ว่าด้านด้านร่างกาย ทรัพย์สินเงินทองด้านครอบครัวด้านความรู้สึก นะมันก็เป็นเหตุและปัจจัยนะคะเมื่ออดีตชาติที่เราทำมาคือโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติคือ บกพร่องในศีลห้านั่นเองแล้วก็ก้มหน้าก้มตานะคะสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอยู่เสมอ แมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมปล่อยลมอยู่เสมอเลย เวลาทำต้องหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะถึงจะได้ที่นะ การปฏิบัติถ้าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเครื่องมันไม่ร้อนนะคะ นะเครื่องมันจะไม่ร้อนนะคะมันยังเย็นอยู่นะเป็นน้ำแข็งในช่องฟรีซอยู่เลย ฉะนั้นต้องทำให้ช่องน้ำแข็งในช่องฟรีซละลายออกมาให้ได้นะคะก็คือทำให้ได้หนึ่งชั่วโมงให้เห็นความเจ็บปวดนั่นเอง นี่แหละแม่ถึงบอกความนะของวิเศษให้ของมหัศจรรย์ให้คือต้องทำให้เห็นทุกข์นั่นเอง พอเราทำให้เห็นทุกข์แล้วเนี่ย ทุกข์มันจะดับไปทีละเล็กทีละน้อยนะ ฝึกไปนะลูกนะฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรที่จะมาคัดค้านเราได้นะคะเราใช้ลมนั่นแหละ มันขุดนะคะขุดไปข้ามภพข้ามชาติเลย เรื่องราวเก่าๆเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้หรอกนะคะความคิดนี้แก้ไขไม่ได้เราจะเอามาดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่ นะจะไป บนบานศาลกล่าวอ้อนวอนตรงไหนกันแล้วแต่ไม่สำเร็จ สำเร็จตรงที่เรามาสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมตรงนี้เท่านั้นแล้วเราจะพบความอิสระของจิตแน่นอนนะคะขอให้ลูกมั่นใจนะคะมั่นใจตรงนี้ค่ะลมหายใจนั่นแหละตัดภพตัดชาติ ตัดเวรตัดตัดกรรมตัดบาปอกุศลตัดหนี้ตัดสินตัดเจ้ากรรมนายเวรข้ามภพข้ามชาติทำให้เราอิสระนะคะในชาตินี้แหละลูกตอนเป็นมนุษย์นี่แหละรีบทำซะอย่ามัวแต่โอ้เอลังเลใจนะคะไม่งั้นเราตายไปเราก็ต้องมาเกิดอาจจะเข้าไปในท้องหมาท้องแมวที่เราเลี้ยงหรือเข้าท้อง นะเดรัจฉานตัวอื่นๆไปหรือว่าเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกไปอย่างนี้นะ นี่แหละมันมันไม่ปลอดภัยนะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์แล้วก็ทำอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอมยิ้มไว้มันได้มันจัดการให้เราได้นะคะให้ลมหายใจนั่นเองค่ะ